เดี๋ยว เอามาตัดให้เจ๊หน่อย
งานบ่นแล้ว
อู้ อืม เออ ทำไมมัน
เสื้อแฟชั่นกระทิงลูกค้าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสื้อแฟชั่นกระทิงต้นทุนประมาณ6 บาท 5-6 บาทนะคะเอาดูกระทิงกัน
เอาพี่ ไม่พี่
ดูกระทิงกันนะลูกค้าตัวรีวิว 1,390 บาทนะคะต้นทุนประมาณ5 บาท 6 บาทตีไป6 บาทก็ได้นะคะตีไป6 บาทก็ได้เนาะเสื้อแฟชั่น45 กิโลประมาณ230 ตัวรวมผ้าค่ะไซส์เน้นไซส์ใหญ่เยอะกว่าไซส์เล็กนะคะ อ้าวไป ดูกัน
โอเค
ผ้าซิลค่ะเป็นคละไซส์เน้นไซส์ใหญ่มากกว่าไซส์เล็กนิดนึงนะ คะ เสื้อคละไซส์ลูกค้าเรามี3ป้ายนะคะมี 1,290 1,590 แล้วก็ มี3ป้ายแต่มี2ราคานะ 1,290 1,590 แค่นี้นะคะ อยากได้งานไหนทักถามได้เลยตัวรีวิว 1,390 ส่งวันนี้พี่คะอยากให้ส่ง 1-2 วันนี้นะวันจันทร์มีขนส่งหยุดหลายขนส่งแต่ว่าหลายขนส่งก็ไม่หยุดนะคะลูกค้าเช็คขนส่งดีๆนะ
ใช่
เช็คขนส่งดีๆนะคะตัวนี้รวมผ้ารวมทุกผ้าเลยนะคะเป็นเสื้อแฟชั่นแม่บ้านนะคะที่พี่ลงตลาดได้ขายออนไลน์ได้ตัวนี้แข่งราคาได้ต้นทุนประมาณ 5-6 บาทเท่านั้นเองเนาะ คุ้มนะคะคุ้มตัวราคาเบากว่านี้ก็มีแต่จะติดไซส์เล็กเยอะกว่าตัวนี้ก็คือจะติดไซส์ใหญ่เยอะกว่า
เอาโทรศัพท์มาไฟเจ๊หน่อยดิ
1,390 สำหรับตัวรีวิวกระสอบใหม่ 1,590 ไปยังไงนี่คืออะไรลินินเหรอ
มันวางไหนอ่ะโทรศัพท์มันวาง
ลินินก็เลยแขวนเหรอ
ต้นพี่สวย
ลินินจ้ะ
ม่วง
cotton ลินินเลยอนมีทุกป้ายลูกค้าชีฟองสะดุ้งมีหมดนะมีทุกผ้าเลยรวมทุกผ้าเอ้าอันนี้เป็นเหมือนผ้าแก้วค่ะตัวนี้ เป็นแบบโป่งๆผ้าแก้วมีปองไม่รู้ ไปดีกว่าไปอย่างเร็วนะลูกค้านะ
อะไร
วันนี้วันศุกร์แล้วพี่ไวหน่อย อะไรอ่ะ สะดุ้งค่ะ อะไรวะ
อะไรกูเก็บได้นะเนี่ย ต้องจ่ายตังค์มา
อะไรวะ
โทรศัพท์
ใครรับรีวิวแจ้งนะพี่นะ 1,390 บาทสำหรับตัวรีวิวกระสอบใหม่
เลนิน เลนิน
1,590 นะคะ
นี่เลนินซองเลนินเนี่ย
ต้นทุนประมาณ5 บาท 6 บาทเท่านั้นนะรวมทุกผ้าเลยค่ะพี่มีทุกผ้าเลยนะคะ
นี่ลูกค้าเลนินสีดำสี
น้องเป็นแฟชั่น
ชมพู
แฟชั่นนะบ้านตัวนี้ชีฟอง
สวยมาก
รวมมีทุกผ้ามีหมดขอยบอก ลูกค้าใครรับเยอะแจ้งเลยค่ะ ตัวนี้ออกสไตล์มินิมอล ถ้าพี่สังเกตนะแฟชั่นคละไซส์จะเป็นรุ่นกระทิงเนี่ยค่ะ ที่จะออกไซส์ใหญ่เยอะกว่าไซส์เล็กใครขายสาวอวบก็สบายไปเลย แต่ว่าไม่ได้ใหญ่ทุกตัวนะ เพราะเขาเป็นคละไซส์นะคะ เขาเป็นคละไซส์นะคะ ประมาณ5บาท6บาทต่อตัวนะคะ ต้นทุนนี่เล็กใหญ่มีหมดนะ เล็กใหญ่มีหมดเลยนะคะ
สีดำก็สวย
เอาขายไวๆพี่ก็จะขายแบบกองๆแบบสมมุติว่าตามตลาดพี่ไม่ทำอะไรเลยเนาะสมมติเอาไปแบบเนี้ยแล้วยับแบบเนี้ยพี่ขาย6บาทเอ้ยพี่ขาย20บาทก็กำไรเพราะว่าต้นทุนประมาณ6บาทเนาะ
นี่ นี่ก็เล่นนินอีกแล้ว ใช่
แต่ใครอยากขายได้ราคาพี่ไปคัดตัวสวยๆขาย
3ตัวร้อย
คัดตัวสวยๆขายก่อนเนาะจะขาย3ตัว100 4ตัว100ใดๆก็ได้เนาะ
2ตัว50ก็ได้ยังได้กำไรเลย
กำไรเพียบ
เนาะเลยเน้นๆ
พี่ลองดูนะคะ ลูกค้าลองหาเฉลี่ยต่อต้นทุนต้นทุนกระสอบหนึ่งประมาณ6บาท มีประมาณ230ตัวนะลูกค้าลินินใหม่แล้ว ลินินเลยอนนะคะ ตัวนี้สีเขียวทหาร45กิโลป้ายน้องกระทิงอยากได้ป้ายนั้นทักถามได้นะคะพรุ่งนี้มีรายการ
ฟังเสียงไปก่อนนะจ๊ะ
200ตัวลุงมาไหนวะพรุ่งนี้มีรายการ200กระสอบนะคะลูกค้า
ลุงติดธุระอยู่
ฝากติดตามด้วย มีรายการ200กระสอบฝากติดตามด้วยนะคะมีงานใหม่ลงนะคะป้ายส้มน้องมาแล้ว อันนี้ข้างหลังเป็นสกรีนนะลูกค้าเป็นทรงเชิ้ตแบบแฟชั่นน่ารักมากตัวนี้ออกสไตล์วัยรุ่นค่ะ ไปรีดหน่อยเนาะถึงจะเห็นทรงนะคะลูกค้า
ใช่พี่
ไปรีดนิดนึงนะ
ชมพูวันเรียบ
ตัวนี้เป็นคลุมเลยอนค่ะสวยๆเลยพี่รับรีวิวพิมพ์รับได้เลยนะคะรับรีวิวได้เลยนะ
อันนี้ เลือก
1,390 เท่านั้น
ลูกรีวิว
น่ารักมากนะคะ
ลูกรีวิวใช่ไหมพี่
ได้ตัวรี่วิว
นี
1,390 กระสอบใหม่มีค่ะ
ลูกไม้ 3,900ไอ้3,000
กระสอบใหม่ 1,590 เป็นเสื้อแฟชั่นขายง่ายๆสบายๆนะพี่นะ ขายง่ายๆสบายๆสะดุ้งค่ะ
นี่พี่
รวมทุกผ้ามีทุกผ้า ได้หมดพี่อยากได้ป้ายไหนทักถามเราลินินมาสีส้ม
เลนินอีกแล้วนี่
พี่ซูซี่รับรีวิวค่ะขอบคุณ
ได้เลยขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ครับ
ะ เก็บอีกแล้วเหรอ
เอาดิ
เก็บเลยไหม
หวานเจี๊ยบเลยนะ หวานเจี๊ยบลูกค้าเก็บ
หวานไงพวกหนูสบายถ้าพี่เก็บเร็วไม่ได้หรอกแต่ว่าก็โชว์ทุกตัวเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะลูกค้า
แล้วแต่ลูกค้านะ
ไม่เก็บก็โชว์ได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าคอ่นเซ็ปต์เราร้านเราคือโชว์นะลูกค้า
ใช หยอกเล่นเฉยๆลูกค้า ไม่ใช่ว่าเขาเก็บแล้วเก็บ
แซวเล่นนะแม่หยอกหยอก
ถ้าลูกค้า
แล้วแต่ลูกค้าครับ
แต่ให้เก็บก็เก็บ
จ่าย
ให้เก็บก็เก็บแต่หยอกหยอกเพื่อนอุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักเป็นเหมือนแบบผีเสื้อเนาะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันยับ อันนี้เรยอนค่ะ
บานแดงพี่กดยัง
กดยังพี่ตรงกดแล้วจ้ารู้เรื่องเลยรีบโชว์กันไปเร็วๆเข้า
จะหมดกระสอบอยู่แล้วนะ
นะ เพิ่งนึกออก
ก็นึกออกก็นึกออกเลย
คือสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว อุ๊ยอันนี้คุณหญิงคุณนายขนาด นี่มันเป็นอย่างนี้โอ้ยเนี่ยเนาะดูสิคุณนายไหม
โอ้โหพี่เต็มแล้วพี่
ใช่ครับพี่ได้รีวิวครับแจ้งลูกค้าด้วยกันครับพี่ซูซี่พี่ซูซี่
พี่อะไรนะคะ พี่ซูซี่ได้รีวิวค่ะพี่ซูซี่ได้รีวิวพี่ซูซี่ขึ้นก่อนเนาะ
ใช่ สวยมากโอ้ย
ฉันใส่โอ๊ยตัวนี้น่ารัก
ขาดปะ
มันเป็นเปิดไหล่ขาดบ้าค่ะบอส นี่ลูกค้าค่ะแล้วก็เปิดไหล่อย่างนี้เนาะ นี่เป็นแขนแบบแขนปีกแล้วก็
มาแบบ งงงงเดงงเด
นี่ <laughs> โสภาบอกขาดไม่ขาดนะน้องเป็นแบบโชว์ไหล่แล้วก็คอโชกนะคะแบบนี้ห้อยแบบนี้น่ารักมากแต่ว่าน้องยับ
เป็นสไตล์นะจ๊ะ
เป็นสไตล์ค่ะ รวมทุกผ้านะลูกค้ารวมทุกผ้าตัวนี้เหมาะสำหรับแบบ
บางที เขาไม่ถึงการจ้า
พี่ๆต้องการไปแข่งราคาเช่นพี่จะขายในตอหรือจะขายแบบลงตลาดเนาะบางทีต้องใช้ราคาแข่ง พวกนี้ต้นทุนเบานะคะต้นทุนเบาแต่ว่าไม่ใช่ไม่มีงานที่แพงนะมีพี่ไปคัดเอานะคะ
พี่ซิลซี่บอกเก็บได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะแม่ ขอบคุณค่ะถามจริง
<laughs>
ถามจริงเปิดได้ไหมแล้ววะ
โอ้
เอาจริงนะ
ยิ้มหวานกันเลย
โสภาหมุนให้พี่ซูซี่ดู
โอ้โหลูกค้าดูดิ
หมุนให้พี่ซูซี่ดูฝั่งนู้นค่ะ
นี่
อ่ะพันผ้าให้พี่ดูพันผ้านะนี่ตัวเดียวสวยๆทั้งนั้นเลย
นี่จุ่มกัน นี
ให้พี่ดูพันผ้านะสวยๆทั้งนั้นนะคะ
่ดู
อ่ะสวมไปค่ะ
มา
ขอบคุณพี่ซูซี่นะคะ
เดี๋ยวยกให้ใส่
มีใครเอาอีกไหมอ่ะ
มีไม่เยอะ
สนุกมากเลยอ่ะยังไงดีอ่ะ
มีไม่เยอะจ้า
หนูชอบจังเลยพี่อย่างเงี้ยหนูยอมเปิด2ลูกนะต่อไปอ่ะ
อ่ะยกแล้วนะ
ถือให้พี่ลด200
หนึ่งสอง
เดี๋ยวหนูถอดให้ก่อน
นี่เข้าไปแล้วนะจ้าลูกค้าไปรุ่นเองเลยจ้า
นี่ชมพูสวยมาก
เฮ้ย
เดี๋ยวใส่ถุงให้เห็นเลยนะครับพี่ซูซี่
แหก
ถ้าไม่มีใครเอาเพิ่มหนูปิดไลฟ์แล้วหนูเปิดไอ้นี่ต่อนะ
เดี๋ยวผมยัดตรงนี้ก่อนใส่งั้นไม่ได้
เปิดอะไรคะ กางเกงญี่ปุ่น มีใครเอาไหมคะมีใครอยากได้ในไลฟ์อีกไหมคะ
งานนี้มีใครอยากดูอีกไหม
มีใครอยากได้เพิ่มปิดแบบนี้หนูชอบอันนี้มีใครอยากได้เพิ่มเดี๋ยวน้องห่อเสร็จแล้วหนูปิดไลฟ์นะ เพราะว่าในไลฟ์เราลด200อยู่แล้วนะคะถ้านอกไลฟ์ก็ราคาปกตินะ ต้องฝากแทนกล้องด้วยนะคะ ฝากแทนกล้องอันอื่น
เดี๋ยวเขาบอกว่าเอ้าทำไมรีวิวไวจัง
คือร้านหนูมีกล้องค่ะพี่เพราะฉะนั้นเราไม่มีดึงออกพี่ไม่ต้องห่วงนะหนูเก็บหมดเลยทุกตัวพี่มา <laughs> พี่เอารีวิวไปแล้วค่ะเดี๋ยวหนูปิดไลฟ์แล้วเดี๋ยวเจอกางเกงกันต่อป้ายดีฟอลนะคะลูกค้าสีชมพูเนี่ยน้องเก็บหมดทุกตัว
หมดนะเก็บหมดนะครับ
นะคะเด็กๆลากไปแล้วเดี๋ยวเย็บใหม่ไปเดี๋ยวเจอกางเกงญี่ปุ่นกันต่อนะคะลูกค้าค่ะไป
ทุกตัวไม่มีแล้วนะ เก็บนะ